สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาเก็บใบยานางค่ะ จะพาไปทำอ่อมหน่อไม้เนาะจ้า จะพาทำอ่อมหน่อไม้ใส่กระดูกหมูใบแมงลักค่ะ ใบยานางก็งามๆ จ้าพี่น้อง ปลูกเองค่ะ มาเด้อ มาเก็บใบยานางซอยแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ จะได้ไปคั้นน้ำใบยานางเอาค่ะ ได้ใบยานางแล้วเนาะค่ะ เฮาจะไปซื้อหมูต่อค่ะ เป็นกระดูกหมูเนาะจ้า แม่โจ้จะใส่เป็นซี่โครงเด้อจ้า ซี่โครงหมูจ้าพี่น้อง เพราะว่าแกงอ่อม เป็นอ่อมหน่อไม้เนาะค่ะ อ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมู หอมๆ ใบแมงลักเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เฮาจะไปซื้อผักเนาะจ้า แม่โจ้พามาซื้อผักแล้วค่ะ ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ที่เฮาต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมเด้อจ้า เพราะว่าหอมแดงแล้วก็พริกต่างๆ เฮามีอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ใบแมงลักงามๆ เลยจ้ะ สามมัด 10 พะนะ <laughs> ขายบ่แพงเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำอ่อมหน่อไม้จ้า คิดอยากอ่อมหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง อ่อมหน่อไม้จากบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เหลือถุงสุดท้ายแล้วจ้ะ <laughs> อ่อมก็คือเฮาเฮ็ดแกงอ่อมไก่อ่อมหมูแหละเนาะค่ะ เฮาก็จะใส่น้ำอุจุเนาะ แล้วเฮาก็จะมาหั่นหน่อไม้เป็นพอดีคำ แล้วเฮาก็มาทุบเนาะจ้ะพี่น้อง มันจะแซ่บเนาะ ทุบเอา ถ้าเกิดเป็นหมกหม้อ เฮาก็จะเคี่ยนเนาะจ้ะ เป็นหน่อไม้เส้นเนาะ อันนี้เฮาสิหั่นเป็นชิ้นแล้วเฮาก็มาทุบเอาเนาะค่ะ คล้ายๆ แกงจ้ะพี่น้อง ข้อแตกต่างก็คือเฮาจะใส่น้ำหน่อยๆ แล้วก็ใส่ข้าวเบือเนาะจ้ะเนาะ หรือข้าวแช่เนาะจ้ะ เป็นข้าวเหนียวที่เฮาแช่เนาะจ้ะพี่น้อง นั่น โจ้ก็เลยว่าสิพาเฮ็ดอ่อม คือเฮาบ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ เป็นอ่อมหน่อไม้ใส่กระดูกหมูจ้า จะได้พาหั่นกันเนาะพี่น้องเนาะ พระเอกของงานก็คือใบยานางเนาะพี่น้อง แม่โจ้สิพากองใบยานาง ก็คือเฮาคั้นเองเด้อจ้ะเนี่ย ที่แม่โจ้ได้พาไปเดินตลาด แล้วก็พาไปเก็บใบยานางเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปลูกเองไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีผักอีตู่เนาะพี่น้อง หรือใบคุณตู่นะคะ ใบแมงลักแม่ไก่เราชอบกินกับขนมจีนเนาะ <laughs> แม่ไก่มาเอาเด้อ งามๆ 10 บาท <laughs> จริงๆ มันเป็นสามกำล่ะพี่น้อง บัดนี้แม่โจ้ล้างเรียบร้อย มันก็เลยได้เยอะแบบนี้เนาะ เขามัดไว้เป็นสามกำเป็นจุกไหมค่ะ ต้นหอมก็ 10 บาทว่ะ พี่น้องเฮามักกินผักเนาะค่ะ ใส่จุกๆ เลยเนาะ เฮาทำกินเองเนาะค่ะ ใส่เยอะๆ ไปเลย ไปซื้อเขามันได้น้อยเนาะพี่น้อง <laughs> แม่โจ้จะพากองเนาะจ้ะเนาะ กรองใส่หม้อที่เราสิไปอ่อมเลยเนาะจ้ะ คือแม่โจ้คั้นแล้วมันจะมีใบบ่เยอะดอกพี่น้องก็เลย ต้องกรองเนาะค่ะเนาะ ส่วนหนึ่งเอาออกแล้วล่ะค่ะแต่ว่า มันก็จะมีเศษๆติดมาเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องกรองเอา กรองใบยะนางเราคั้นอีกเนาะพี่น้องสีสวย ใส่หม้อที่เราจะทำอาหารเนาะค่ะที่เราจะแกงอ่อมเราเนาะ ที่นี้แม่โจ้จะพามา ทุบหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ หั่นแล้วก็ทุบไปเลยในตัวนะคะเราจะทุบเป๊ะๆแล้วบัดทีนี้เราก็จะ หั่นเนาะค่ะในส่วนที่เราจะใส่เนาะ แม่โจ้ก็ จะเอาไว้ฝั่งนี้ก่อนเนาะค่ะบัดนี้ยามเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ชามนี้เนาะพี่น้องจะได้บ่หลง <laughs> ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าอ่อมเนาะค่ะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ พ่อกับแม่เฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องเพิ่นว่าอ่อมหน่อไม้เนาะ แม่โจ้ก็เลยถามเพิ่นว่า อ่อมกับแกงนี่ต่างกันหม้องใดเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าอ่อมนี่ก็จะเฮ็ดน้ำอุจุเนาะพี่น้องเนาะน้ำอุจุแล้วเราก็ ใส่ข้าวเบื่อให้เหนียวๆนะคะพอได้จ้ำพอได้ซดจั่งซี้นะถ้าเป็นแกงมันก็สิเป็นน้ำเยอะๆเนาะพี่น้อง เสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ชิ้นพอดีคำแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ทุบง่ายเนาะอันทุบยากจ้ะ หน่อไม้อ่อนดีจ้ะ แม่โจ้ต้องใช้อันใหญ่บ่ซั้นทุบบ่ได้เนาะจ้ะ <laughs> บ่ซั้นก็ทุบบ่ได้เนาะ หน่อไม้ถุงมาแต่บ้านเราล่ะเนาะจ้ะเนาะมันอ่อนดี แม่ก็ว่าทุบเป๊ะๆเนาะจ้ะมันแซ่บเนาะผู้เฒ่าบอกว่าเนาะค่ะเนาะ แจ่วเราก็ตัดออกเนาะจ้ะ ตัดเฉียงเอาเนาะ แต่ถ้าทุบ หน่อไม้แซ่บๆ นะ ป้าได้กี่นาทีแล้ว
ห้า
จังจะตัดมันไปเรื่องอื่นเนาะเพราะมันต้องหั่น ตัดเจ็ดเด้อ
อือฮึ
หกเลย เอาได้หรอหกพอเด้อ
บ่ทันหกจ้า หกแล้ว
ค่ะพี่น้องเฮา หั่นหน่อไม้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะเตรียมไปอ่อม ทีนี้เราจะมาหั่น เป็นต้นหอมเนาะจ้ะพี่น้องแม่โจ้ทำความสะอาดล้าง ใส่น้ำส้มสายชูเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็ผ่านน้ำอีกจักสามน้ำสี่น้ำเนาะพี่น้องเอาสะอาดสะอาดเด้อค่ะ เพราะว่าสารเคมีแล้วก็ สารยาฆ่าแมลงสารตกค้างเนาะค่ะเยอะแยะเนาะ ทำความสะอาดดีๆเนาะจ้ะพี่น้อง เราจะเป็น ใส่ทำอาหารสุกเราก็มันก็จะยุบเนาะจ้ะผักเราก็เฮ็ดใหญ่ไปโลด แต่ถ้าเราทำแบบ เป็นลาบเป็นหยังคือเราใส่แบบ เป็นผักสดนี่เนาะค่ะเราก็หั่นน้อยเนาะอันนี้เรา เป็นอาหารสุกเราต้องปรุงมันก็จะยุบเนาะค่ะเมื่อมันสุกเนาะเราก็ เอาชิ้นใหญ่หน่อยนึงเนาะจ้ะ สุกแล้วยุบเด้พี่น้อง <laughs> ผักก็จะยุบเนาะจ้ะ ทีนี้ก็ใบแมงลักทีนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะบัดนี้เราจะมาเฮ็ดใบแมงลักกันพี่น้อง สะออนเนาะค่ะ <laughs> หอมหอมแม่ไก่เอาไปกินกับขนมจีนแม่ไก่ <laughs> จะพาเด็ดเนาะค่ะ เป็นใบแมงลักบ้านเนาะหอมหอมจ้ะหอมอีหลี สะออนอ่อนดีเนาะค่ะ อัน คือจั่งหลายเด้พี่น้องเวลาเรา ไปใส่กับข้าวกับน้ำแล้วมันก็สุกไปมันก็ ยุบลงเนาะจ้ะยุบลงเนาะได้น้อย <laughs> เมนูคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องมื้อนี้เมนูเป็นอ่อมเป็นแกงบ้านๆเราเนาะจ้ะเนาะ เมนูคิดถึงบ้าน <coughs> หอมจ้าหอมสมุนไพรบ้านๆเนาะ คันหน่อไม้เบิดก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> กลับบ้านไปเอาหน่อไม้มากิน <laughs> มันคันซื้ออยู่นี่มันก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่แซ่บ มันบ่คือ ของบ้านเราเนาะพี่น้องมันก็แบบมีคุณค่าทางใจแล้วก็มันก็แซ่บจ้ะ ซึ่งเราก็ต้องซื้อคือกันเนาะค่ะอยู่นี่ก็ซื้อแต่ว่า <laughs> อยู่พู้นก็ ซื้อมาแล้วมันก็อร่อยด้วยเนาะค่ะเป็นคุณค่าทางใจด้วยเนาะค่ะเนาะของมาจากบ้านเราเนาะพี่น้อง บางท่านเขาเจ้า แม่โจ้เอาให้ก็เบิดแล้วค่ะบัดนี้ก็ไปซื้อข้างบ้านอีกเด้พี่น้อง <laughs> มักกินหน่อไม้บ้านแม่โจ้มันเป็นหน่อไม้หลังภูเนาะ หน่อไม้หลังภูขนาดใหญ่พี่น้องคิดเบิ่งขนาดว่าบ้านอื่นเขาเจ้ายังเหมารถมาเก็บ หน่อไม้ภูอยู่บ้านแม่โจ้เนาะค่ะมันแซ่บมัน คล้ายๆมันเป็นดินอุดมสมบูรณ์ไหมค่ะดินภูเนาะ มันจะมีความ แตกต่างจากที่อื่นน่ะแหมพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะบ้านอื่นเขาเจ้ามาเก็บ แล้วบัดทีนี้ <coughs> หน่อไม้ถุงบ้านเราน่ะจ้ะพี่น้อง มันก็จะ มีความหอม เตาฟืนเตาถ่านที่เขาเจ้าต้มเนาะ ซึ่งเขาเจ้าจะต้องนึ่งเนาะค่ะนึ่งอัดถุงให้เราเนาะ เพื่อจะถนอมอาหารให้มากิน ต่างพื้นที่ต่างไกลเนาะค่ะเนาะก็คือถนอมอาหารมาเนาะพี่น้อง ก็จะคือจั่งมื้อแรกที่เพิ่นต้มให้เลยค่ะก็จะหอมแบบนั้นเนาะหอมเตาฟืนเตาถ่าน ค่ะพี่น้องบัดนี้เราก็จะหั่น เป็นซี่โครงหมูเนาะจ้ะเพราะว่าเราจะอ่อม หน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูเนาะจ้าเดี๋ยวเราจะหั่น ซี่โครงหมูกันเนาะจ้ะเนาะ ซี่โครงหมูงามๆเลยอันนี้ทำความสะอาดแล้วเด้อจ้าแม่โจ้ล้าง น้ำส้มสายชูเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ล้างผ่านน้ำจัก3น้ำคือกันกับผักแหล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะจ้ะเนาะ ซุมื้อนี้หว่านยาหลายเนาะพี่น้องกับเราบ่รู้ว่าที่ไปที่มาจั่งใดเนาะเราต้องทำความสะอาดให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นซี่โครงหมูเป็นซี่โครงแข็งเนาะจ้ะมันจะมีซี่โครงอ่อนเนาะ คือจั่งคลิปนั้นแม่โจ้เฮ็ด แกงใส่ฟักทองเนาะจ้ะอันนั้นเป็นซี่โครงอ่อนเนาะจ้ะเนาะ มีซี่โครงแข็งธรรมดานี่นะเนาะจ้ะ ก็จะได้แทะกระดูกเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เมนูใดเราอยากใส่หยังก็ใส่เนาะพี่น้อง อยากใส่หยังก็ใส่เนาะค่ะชอบผักอิหยังก็ใส่ไปเลยเนาะ ทำกินเอง ผักหลายๆก็ใส่เยอะๆเนาะพี่น้องแซ่บๆไปเลย ชลบุรีช่วงนี้ก็ทำถนนเยอะพี่น้อง มันมีแต่ฝุ่นเนาะค่ะ แล้วก็แม่โจ้เบิ่งข่าวเนาะ ฝุ่น PM ก็คือแบบตอนนี้เยอะจัดนะคะ และหนักอยู่ที่กรุงเทพกับโซนสมุทรปราการแถวปริมณฑลน่ะเนาะจ้ะเนาะ กรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรีแถวนั้นเนาะค่ะเนาะ ชลบุรีก็มีอยู่บ้างพี่น้องช่วงเช้าเนาะ แต่ก็ว่าบ่ได้หนักขนาดกรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองจ้ะ ช่วงเช้ากับช่วงค่ำค่ะเย็น แต่ว่าช่วงระหว่างวัน เที่ยงกับบ่ายนี่ก็จะร้อนเนาะพี่น้อง อากาศร้อน แดดร้อนเนาะ ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เราเสร็จเบิดแล้วที่นี่ค่ะ เสร็จหมดแล้วนะคะ นี่เสร็จเบิดแล้ว เราก็จะไปอ่อมหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดแกงอ่อมหน่อไม้ใส่กระดูกหมูแซ่บๆ กันเลยจ้า ค่ะ อันนี้เครื่องแกงของเฮาจ้ะ แม่โจ้บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ ก็เลยถ่ายตอนตำแล้วเนาะ มีพริกแห้งเด้อจ้ะ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ หอมแดงเฮาใส่เยอะๆ โลดพี่น้อง หวาน ตำพอหยาบๆ เนาะจ้ะเนาะ พอบุบๆ เนาะ จะได้หอม วันนี้แม่โจ้พานำเสนออันที่เขาฮิตฮอตเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะทำใส่กระทะเนาะ <laughs> เขากำลังฮิตฮอตคือเชฟกระทะฮ้างเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่กระทะรั่ว <laughs> ม่วนๆ เนาะจ้ะ แม่โจ้จะผัดเครื่องแกงก่อนเนาะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาจะได้เอาอันกระดูกหมูที่เฮาหั่นไว้เนาะค่ะ ไปผัด มื้อนี้เป็นอ่อมหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นผัด <laughs> แต่เฮาเป็นกะเชฟมื้อนี้ เฮาใส่เชฟกระทะมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิบ่อัปเดตนำเขาเนาะจ้ะ อัปเดตนำเขาเจ้านิดหน่อยพุ้นเด้ เพราะว่าอันอ่อมมันเป็นน้ำอูจูพี่น้อง แม่โจ้ก็เลยใส่กระทะได้เนาะ ผัดให้หอมก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิเอาอันหมูลงเนาะ อันซี่โครงหมูที่เฮาหั่นไว้ เฮาก็จะใส่น้ำยานางล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ใส่น้ำหลายเนาะ เอาน้ำล้างครกใส่ไปก่อน ความหอมมันอยู่ที่น้ำล้างครกเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาตำเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มันก็จะมีความหอมจากที่เฮาตำ เมื่อเครื่องแกงหอม เฮาก็จะใส่หมูเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ ซี่โครงหมูจ้า ใส่ลงไปเลย โอ้ย ส่งกลิ่นหอมพี่น้อง ทะลุจอบ่ <laughs> พองไอ ก็จะเร่งไฟสักนิดนึงเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ประมาณ ผัด ให้ ประมาณจัก 60-70% พู้นแหละเนาะพี่น้องค่ะเนาะ หอมๆก่อนเนาะ อันนี้ก็ข้าวเบื่อพี่น้องแม่โจ้ลืมบอก ข้าวเบื่อหรือข้าวแช่นะคะแม่โจ้ตำเองเนาะค่ะแล้วก็แช่น้ำสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราจะใส่ตอนท้ายเนาะจ้ะเนาะ หอมแล้วเนาะจ้ะแม่โจ้ก็จะเติมน้ำใบยะนางลงไปเนาะจ้ะเราก็ จะเอาหน่อไม้ใส่แล้วก็จะปรุงเนาะค่ะปรุงพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือน้ำล้างครกจ้าน้ำใบยะนางเนาะค่ะ นี่ค่ะก็สิเป็นน้ำคลุกคลิกประมาณนี้แหละจ้ะ น้ำก็จะไม่เยอะนะ น้ำคลุกคลิกนะคะเราจะบ่คนเนาะพี่น้องเรา เคี่ยอันนี้ลงจักหน่อยสมุนไพรเราจะปรุงเลยค่ะพี่น้องเอา ผสมต่างๆลงนะคะหน่อไม้จ้ะ น้ำคลุกคลิกประมาณนี้แหละเนาะจ้ะ แม่โจ้ก็สิปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ เหี่ย ไหน เหี่ยเด้อป่ะ จะปรุงค่ะพี่น้อง ใช้น้ำปลาร้าจ้า ผงนัวจ้ะพี่น้องเอาตามชอบเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะมี รสดีนิดหน่อย แม่โจ้ก็จะปิดฝาสักหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจังจะใส่ข้าวเบื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้น้องเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาเลยจ้า น้องแม่โจ้จะใส่น้ำข้าวเบื่อเด้อจ้าข้าวแช่ที่แม่โจ้ได้ตำไว้เนาะค่ะให้น้ำเหนียวคลุกคลิกดีจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นอ่อมเนาะจ้ะเราก็จะน้ำประมาณนี้ค่ะพี่น้องบ่แม่นแกงเนาะถ้าแกงน้ำก็จะหลายกว่านี้เนาะ น้ำคลุกคลิกเด้อ <laughs> เริ่มเหนียวแล้วค่ะขณะที่เราใส่ข้าวเบื่อเราต้องคนนำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้าวเหนียวเราจะติดก้นหม้อเนาะค่ะเนาะ คนด้วยนะคะ เมนูอ่อมนี่แหละเนาะจ้ะเหนียวดี ก็จะเราเฮ็ดแกงอ่อมไก่อ่อมหยังล่ะเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นอ่อมหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ อ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูจ้า เหนียวแล้วพี่น้องเริ่มเหนียว เริ่มเหนียวแล้ว อ่อมหน่อไม้เรา ที่นี่แม่โจ้ก็สิพาใส่ ผักลาวๆเนาะจ้ะผักอีตู่ ผักอีตู่ บ่แม่นผักอีตู่ผักกุนตู่ <laughs> เดี๋ยวแม่โจ้คนให้เข้าบ่เหนียวก่อนเนาะค่ะเนาะ จะได้บ่ติดก้นหม้อนะ เมนูลาวๆเราเนาะค่ะมีข้าวเบื่อก็จะ เพิ่มความเหนียวความเหนียวพะนะ ความเหนียวความแซ่บเนาะจ้ะ เพิ่มความนัวเนาะค่ะโอ้ยแม่โจ้ใส่ปลาร้ามันหอมหุ่นๆ หอมจ้ะ นี่ล่ะค่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่อม หน่อไม้เนาะค่ะใส่ซี่โครงหมู แซ่บๆพี่น้องแม่โจ้ชิมแล้วเดี๋ยวจะใส่ใบแมงลักเนาะค่ะกับต้นหอม พี่น้องเห็นบ่เริ่มเหนียวแล้วจ้ะ น้ำเริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้ว น้ำอุจุเนาะพี่น้องกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บเนาะค่ะร้อนๆกับข้าวเหนียวก็คุยเลย นี่ค่ะ ใบแมงลักจ้ะต้นหอมจ้ะ เยอะๆไปเลยค่ะเดี๋ยวก็ยุบพี่น้อง <laughs> คนจักหน่อย เพราะว่าเราเติมข้าวเบื่อลงไปเนาะพี่น้องน้ำก็จะคลุกคลิกเด้ อ่อมแกงอ่อมหน่อไม้บ้านๆค่ะ อ่อมหน่อไม้ใบแมงลักแล้วกันเนาะพี่น้อง <laughs> แม่โจ้ก็สิทำหน้าปกเขียนแบบนี้แหละเนาะ อ่อมหน่อไม้ใบแมงลักหอมๆเนาะค่ะเนาะ ใส่อีกค่ะยุบแล้วเห็นบ่พี่น้องเมื่อกี้หลายยุบแล้ว <laughs> ยุบแล้วยุบแล้ว ยุบแล้วจ้ะยุบแล้วจ้า อ่อมหน่อไม้ใบแมงลักหอมๆพี่น้อง เข้ากันก่อนนะคะเห็นบ่ค่ะเหนียวข้นละ ว้าว แต่แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกัน สูตรแม่โจ้เอง <laughs> อร่อย อร่อยบ้านๆนะคะ ตามพ่อตามแม่พาเฮ็ดแหละเนาะจ้ะเนาะตามผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดเนาะ นี่ค่ะเราจะไปตักเสิร์ฟพี่น้องเรียบร้อยแล้ว อ่อมหน่อไม้บ้านๆค่ะอ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูเสร็จแล้วค่ะไปตักเสิร์ฟข้างในกันจ้า ค่ะพี่น้องอ่อมหน่อไม้ น้ำคุกคิกจ้ะ <laughs> เขาใส่ข้าวเบื่อเราเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะที่มาของอ่อมหน่อไม้นะคะน้ำคุกคิกใส่ข้าวเบื่อเหนียวๆจะแซ่บหอมใบแมงลักเนาะจ้ะ อ่อมหน่อไม้ใส่ใบแมงลักพร้อมเสิร์ฟค่ะแม่โจ้ตักเสิร์ฟก่อน บ่ได้กินโดนแล้วค่ะเมนูนี้ส่วนมากจะเฮ็ดอันหมกหม้อเนาะ หมกหม้อมันก็จะต้องไอ้ เคี่ยนหน่อไม้เนาะจ้ะหรือเป็นหน่อไม้เส้นเนาะ แม่โจ้ก็เลยว่า เปลี่ยนเมนูบ้างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นอ่อมหน่อไม้เนาะ กระดูกหมูจุกๆเลย <laughs> หน่อไม้ก็เยอะอยู่นะพี่น้องแต่ว่า แม่โจ้ทยอยตัก อ่อมหน่อไม้เนาะเมนูลาวๆบ้านเรา ของแซ่บอีสานจ้า หอมใบแมงลักจ้ะพี่น้อง ปึ๊บ แม่โจ้เอาโชว์ผักก่อน <laughs> เอาผักขึ้นโชว์ก่อนนะคะ ผักเยอะๆจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะแม่โจ้ก็ชอบ โจ้ก็ชอบนะ นี่คือแมงลักนะคะ โชว์ไปเลยสิคะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะว้าว แซ่บๆจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องชิม แซ่บๆด้วยกันค่ะชิมเบิ่งคือว่าแซ่บแท้ แซ่บมากค่ะอร่อย มาค่ะแซ่บๆนำแม่โจ้ มื้อนี้เป็นเมนูอ่อมหน่อไม้ค่ะพี่น้องกับข้าวเหนียวแซ่บๆวันนี้มี <laughs> องุ่นด้วยค่ะล้างเรียบร้อยมีฮอดมะเขือเทศเพราะว่า ล้างใส่ ชามเดียวกันเนาะค่ะก็เลยเอาเทมานำกัน ล้างผ่านน้ำส้มสายชูเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะค่ะแม่โจ้ก็ พาเดินตลาดเนาะค่ะ ไปเก็บใบยานาง หาวัตถุดิบเนาะค่ะ ได้ผักได้หมี่เนาะค่ะ แล้วก็ได้อันกระดูกหมูเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาจะมาทำเมนูอันอ่อมหน่อไม้ใส่กระดูกหมูเนาะค่ะ หรืออ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเหนียวพี่น้องจ้ะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำแม่โจ้ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลย <laughs> ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชม ส่งกำลังแรงใจให้แม่โจ้เนาะค่ะ มาชิมอ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูแซ่บๆ นำแม่โจ้เด้อค่ะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ให้เป็นกำลังใจช่องน้อยๆ ของแม่โจ้นำแน่เด้อค่ะ พี่น้อง ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาชม แล้วก็มากินอ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูแซ่บๆ นำแม่โจ้เด้อค่ะ พระเอกของงานก็คือใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้อง อ่อมหน่อไม้หอมแซ่บค่ะ อ่อมหน่อไม้ใส่ซี่โครงหมูใบแมงลักเนาะค่ะ ใส่ข้าวเบียร์เหนียวๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เมนูบ้านๆ ค่ะพี่น้อง เมนูคิดถึงบ้านนะคะ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมา ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆ เด้อจ้า เฮงๆ รวยๆ นะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย